คิดคิด คิดว่าเหมือนคิดว่าเหมือน
เราวางเปลือกเข้าไปนะครับ ก็ตอกพอประมาณครับ
คิดว่าเหมือน
ตอกให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ
คิดว่าเหมือน
คิดว่าเหมือน
ก็คงเหมือนแหละ
ทุกคนครับ
ต้นครับ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าเวียดนาม อาหารที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย
แล้วก็เหมาะกับมื้อเช้าวันใหม่ของทุกๆคนด้วยครับ
โอเค
โอเคในส่วนของวัตถุดิบมียังไงนั้นติดตามกันเลยครับ
ไป
Let's go โอเคครับหลังจากที่เราได้รู้ขั้นตอนการทำเนี่ยเรามาดูวิธีการทำกันจริงๆดีกว่าว่าวัตถุดิบนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวคุณรัศดรจะเป็นผู้ช่วยผมนะครับในการทำครั้งนี้
โอเคครับ วันนี้ผมจะเป็นลูกมือของคุณชาลีฟให้ครับ
ครับ ครับผม
แต่คอยกำกับอยู่ข้างๆครับ เริ่มกันเลยดีกว่า
<laughs> ครับ
อย่างแรก
อย่างแรกก็คือเราจะเตรียมในส่วนของไข่นะครับเตรียมตอกไว้นะครับโอเค
ตอกใส่ที่
ตอกใส่ถ้วยนะครับผม ระวังเปลือกเข้าไปนะครับ โอเค1ฟองนะครับจากนั้นก็ใส่ต้นหอมครับผม ปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วแต่ชอบครับ
คุณชอบเยอะหรือชอบน้อย
ผมก็ชอบกลางๆครับโอเคกำลัง
ชอบหอมเนี่ยนะ
ชอบหอมครับผมจากนั้นนะครับก็ในส่วนของแป้งนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความหนืดนะครับ
อ๋อ โอเค
กับผม
แต่แป้งนี้เป็นสูตรเฉพาะ
เป็นสูตรเฉพาะครับผม
แล้วเราจะไม่บอกส่วนผสม
นะครับ
พอ
พอประมาณนะครับ
เท่าไหนดีครับ
ไม่เอาช้อนรองแล้วครับโอเค
บางส่วนผสมไว้
โอเคโอเคพอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเค
จากนั้นก็เรา เตรียมไฟ
เตรียมไฟเตรียมกระทะให้เรียบร้อย
นะครับ เตรียมกระทะนะครับใช่
ระหว่างนี้ก็เจียวไปก่อนได้
ใช่ ก็ตอกพอประมาณครับ ต่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันมีดูมี texture เราก็ไม่ต้องตีเยอะนะครับก็ตีพอประมาณพอแล้วครับพอแล้วครับ
โอเค
โอเค
เริ่มร้อนหรือยังครับ
กำลัง
เทคนิคหนึ่งที่จะทำให้รู้ว่ากระทะร้อนหรือไม่ร้อนเนี่ย
ยังไงครับ
เอานิ้วจิ้ม
โบราณมากเลย นี่เอามืออังพอครับเอามืออังแต่ถ้าเราไม่มีความรู้สึกก็เอาออก
อ๋อ เท่านี้ก็เพียงพอ มือคนข้างๆ
โอเค
โอเค
กำลังมาแล้วครับ หลังจากนี้ก็ถ้าใครอยากให้มีกลิ่นหอมก็อาจจะเป็นทาเนยนะก็ได้แล้วแต่นะครับผม ทีนี้เราก็
ทาเนยนี่จะช่วยให้มันยังไงครับ หอมขึ้น
หอมขึ้นหอมขึ้นนะครับแต่อันนี้
แล้วเรื่องรสชาติมีส่วนเกี่ยวไหม
นิดนึงครับมีส่วนนะครับ
อ๋อนิดหน่อย คนที่ชอบเนยก็จะได้รสชาติของเนยไปด้วย
ใช่จะใช้เนยแท้จะใช้มาการีนก็แล้วแต่นะครับ
โอเค
ทีนี้ถ้าเราได้แล้วเนี่ยก็
แผ่นแป้งมา
กระทะแผ่นแป้งมานะครับอันนี้ก็ซื้อที่ไหนก็ได้ครับพวกห้างทั่วไปนะครับวันนี้เราหยิบมาเกินนะครับ
โอเค กลัวไม่อิ่มใส่สองแผ่นได้นะครับ
เอาไว้อีกไปสองแผ่น นะครับ ก็ เดี๋ยวเตรียมพร้อมของพร้อมนะครับ โอเคเอามาทาเลยครับมาทาเลยครับ
โอเค เข้ามาดูใกล้ๆไหมครับกล้อง ระหว่างนี้ก็นี่ช่วยกันทำ
ได้ครับได้ครับได้ครับ เราต้องพยายามอย่าให้มันงอนะครับ เราต้องพยายามเกลี่ยๆให้ทั่วทันเวลาด้วยนะครับ นี่อันนี้อยู่ที่ฝีมือนะครับผมก็พอประมาณครับ
หก
โอ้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 
ต้องกรองไว้กรองไว้ อันนี้คือครั้งแรกเลย
เออ ใช่ครับเราก็เป็นเมนูคิด ว่าเหมือนนะตามรายการเลยครับ แต่เหมือนมันก็ไปทั่วเลยเนี่ย
ดิ้นทั่วแผ่นเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าคนที่มีฝีมือก็จะทำสวยกว่านี้นะครับอันนี้เราก็ ว่าสวยแล้วครับ อ๋อ พยายามเกลี่ยให้มันทั่วแผ่นนะครับ กลิ่นมาแล้วนะฮะ
เริ่มหอม
กลิ่นไหม้ครับ
หอมกลิ่นไหม้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ คือเราพยายามเกลี่ยให้ทั่วนะครับ
โอเคก็รอให้หน้าข้างบน เริ่มสุก
ครับผม
แต่ว่าอย่ารอนานจนข้างล่างไหม้
ครับ
เทคนิคมีเท่านี้เลย
ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับ โอเคนี่เราก็เกลี่ยให้มันความร้อนมันทั่วนะครับแล้วก็ทั่วแป้งด้วยแป้งก็จะได้มีความหนาที่เท่ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ดีไฟนิดนึง นะครับก็
คุมไฟได้เป็นเตาไฟฟ้า
ครับผมก็ระหว่างที่เรารอใกล้สุกนะครับวันนี้เราจะเป็นท็อปปิ้ง เนี่ยก็แล้วแต่เราว่าเราอยากใส่อะไรนะครับผม
ใส่อะไรบ้าง
ใช่ก็
แล้ววันนี้เราจะใส่อะไรกันบ้างครับ
วันนี้เตรียมมาก็จะมีในส่วนของพริกไทยนะครับ
พริกเผา
พริกเผานะครับพริกเผาแล้วก็ไก่หยองนะครับแล้วก็
ไก่หยอง
ปูอัดนะครับรวมไปถึงตัวไส้กรอกนะครับไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีส
โอเค ด้านหน้านะ
หรือว่าจะใส่เป็นกุ้งเป็น ปูเป็นไก่แล้วแต่
ได้นะครับ
ได้ทั้งหมด
ก็ให้ปรุงสุกมาก่อนในเบื้องต้นนะครับเพราะว่า
เป็นท็อปปิ้ง
ใช่ใช่ใช่โอเคนี่ก็เริ่มได้นะครับเดี๋ยวท็อปปิ้งเดี๋ยวเราเป็น
วันนี้เป็น พริกเผา
น้ำพริกเผานะครับโอเค เดี๋ยว
ช้อน มีที่เตรียมไหมช้อน
ช้อนนี่ไงช้อนที่เตรียมไว้โอเค
ช้อน ให้คุณชลิตทาเลยครับ ชอบเผ็ดชอบ เยอะเผ็ดเยอะทาเยอะ
ครับ
เผ็ดน้อยก็ทาน้อยหน่อย
อ่า
เวลาทำที่บ้านนี้เราสามารถ คุมเองได้เลย
ครับโอเค เอาตัวนี้ ก็อารมณ์เหมือนเครปนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยของเราก็จะมีเขาเรียกว่าตัวแป้งที่รสชาติที่จะแตกต่างกว่านะครับ นี่ โอเค
เริ่มข้างบนหน้าเริ
เริ่ม่ได้
มสุกแล้ว
โอเคท็อปปิ้งต่อเลยครับส่วนอื่นก็ ของคุณนัสรจะเอาอะไรดีครับ
ผมเอาปูอัดแล้วกัน
ปูอัดมา
ปูจริงไม่มี
ลองโรยกัน
ใส่ปูอัดแทนแล้วกัน ข้อดีของการทำเองนี่คือถ้าเราต้องการใส่เยอะเนี่ยใส่ได้เลย
โอเคประมาณนี้ครับ เอาอีกเหรอครับ
เอาอีกเอาอีก
โอเคครับโอเคอย่างอันนี้อย่างเดียวพอนะครับ
เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เอาให้เหมือนที่ร้าน ที่ร้านเขาใส่ให้เราเยอะแค่ไหนเราก็ต้องเอาให้เหมือนที่ร้านมากที่สุด
โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะไม่เหมือนไปนะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ใกล้ได้แล้วนะครับผมไวนะครับเมนูนี้ไม่นานครับเหมาะกับเป็นมื้อเช้านะครับเวลาที่เราเร่งรีบอะไรเงี้ยครับก็เตรียมวัตถุดิบใส่ตู้เย็นไว้นะครับแล้วก็
เมนูนี้ไม่นาน ทำ
ค่อยทำตอนเช้า
ได้เลย
เป็น breakfast ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมจานเอาจานมาหน่อยเอาจานมา
ใส่อันนี้ก่อน
โอเคโอเค
อันนี้ขวดอาจจะแอบอยู่
ก็จะมีในส่วนของส่วนเสริมนะครับถ้าใครชอบเผ็ดมากนะครับก็จะมีในส่วนของตัว
พริก
ปาปริก้านะครับเพิ่มรสชาติให้มีความเผ็ดมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวออริกาโนนะครับตัวออริกาโนเนี่ยก็จะช่วยให้กลิ่นหอมนะครับเพราะว่าอันนี้ก็คือเมนูพิซซ่าเวียดนามนะครับ
แล้วก็นี่
ก็แล้วแต่ว่าจะชอบใส่มากใส่น้อยนะผมชอบใส่มากนะครับกลิ่นมันจะหอม
หอมฟุ้งไปเลย
โอเค ได้แล้วครับ เตรียมจานเลยครับเตรียมจาน
ยังมีสิ่งที่ ช่วยให้ดึง ความ original มากที่สุด ก็คือ
อันนี้น่าจะชอบบางทีผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ได้ก็ได้นะครับก็จะเป็นตัวในส่วนของตัว อะไรครับคุณนัสรอน
เป็นหอมแดงเจียว หาซื้อได้ง่ายๆตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเราจะเจียวเองก็ได้
โอเคพอละ ครับ จากนั้นเราก็ ใส่จานได้ยัง
ใส่จานได้แล้วลุ้นมานานว่าจะใส่จาน
ใส่จานได้แล้ว โอเคครับ
พับก่อนไหม
ในส่วนของจานนะครับเราเตรียมไว้อยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผม
ขวามือขวามือ
นี่
โอเค
นี่นาทีนี้เต็มที่เลย
ปึ๊บ นี่
โอเคครับก็เอาขึ้นมานะครับ
พับก่อนไหม
มันอยู่ที่ทักษะนะครับ
อ๋อ
เป็นไงเป็นไงโอ้โห ถ้าเราจะพับนะครับเราก็ เวลาเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะกินนะครับเราก็จะพับ
พับ
ก่อนแล้วก็ตัด
เดี๋ยวผมนึกออกอย่างหนึ่ง
ทำไมครับ
เราลืมใส่ซอสหรือว่ามายองเนสไหม
เราไม่ได้ลืมครับเราตั้งใจครับ
อ๋อก็คือจะมาโรยตอนกิน
ใช่คือถ้าเราจะใส่ด้านบนเลยก็ได้นะครับผม
ใส่ข้างในหรือว่าจะพับก่อนแล้วก็หั่นแล้วก็โรยตอนกินก็ได้
ใช่ก็แล้วแต่ชอบครับบางคนก็
แต่เพื่อความซึมซาบเข้าไป ในตัวของ พิซซ่าเวียดนามมากที่สุด
ครับ
ก็ใส่ไปข้างในเลย
อ่า
ชอบน้อยชอบเยอะอันนี้ก็คือตามที่ถนัดเลย
อ่าครับครับ
โอเคครับคุณคณิตต่อได้ครับ
สวยงามเหมือน ร้านทำเองเลยนะฮะ
สวยงามเหมือนที่ร้านทำเองแต่ว่าอันนี้เราทำเองที่บ้าน
โอเค ครับ
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
และแล้วเราก็ได้พิซซ่าเวียดนามมาแล้วนะครับ หน้าตาน่าทานมากเลย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะไปซื้อที่ร้านนะครับ ไปที่ร้านนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ